สวัสดีครับ นายไรเดอร์ไปทุกที่ที่มีทางนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า All New Yamaha เอ็นแม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่สมุทรปราการเราจะไปตามหาร้านแต่งในตำนานนะครับ ซึ่งเราจะเอาเจ้า All New Yamaha เอ็นแม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้มาเปลี่ยนโฉมเป็น All New Yamaha เอ็นแม็กซ์ Touring นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านพี่อุดมการช่างกันเลยนะครับ สำหรับโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับต้องรถจักรยานยนต์ออโตเมติกของ Yamaha เท่านั้นนะครับถึงจะเหมาะสมกับสาย touring อย่างเรานะครับเป็นรถที่ขับง่ายสปอร์ตได้ touring ได้นะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราขี่ทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายเลยครับสำหรับรถออโตเมติกของ Yamaha ครับ พี่โดมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ก็คือคอนเซปต์ผมเนี่ยอยากจะให้มันเปลี่ยนล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังให้มันเล็กลงกว่าเดิมได้ไหมพี่
ตัวนี้ถ้าเกิดให้หน้ามันแคบลงอ่ะยังยังพอไหวอยู่
แล้วก็ติดสปอตไลท์แล้วก็ติด rack หลัง
สีสี สีประมาณไหน
สีเอาโทนขาวๆก็ได้ครับคอนเซปต์ เอ็น แม็กซ์ Touring เนี่ยพี่โดมจะทำประมาณสักกี่วันครับ
ขอเวลาสักสิบวัน
โอเคก็พี่โดมบอกว่าประมาณสิบวันนะครับเดี๋ยวอีกสิบวันกลับมาดูรูปทรงของ All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ Touring คันนี้ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนสิบวันเจอกันครับ
ไงบ้างสมใจไหม
สิบวันที่รอคอยครับต้องถามพี่ดมก่อนว่า All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ คันนี้พี่ดมทำอะไรไปบ้าง
โปรเจกต์ของร้านก็ประมาณ ห้าถึงหก รายการ แล้วก็มีโช้คหน้าเป็นระบบชุดสปริงซับบาร์ข้างในเป็นของ วาย เอส
ก็คือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคอนเซ็ปต์ที่ที่ผมบอกพี่อุดมไปในวันที่เราเอารถมาส่งนะก็คือว่าอยากจะทำเจ้า All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับทรงเดิมเนี่ยเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดเลยให้เป็นสไตล์ touring นะครับซึ่งวันนี้ก็พี่โดมก็จัดให้มาแล้วนะครับตามสภาพนี่เลยถามจริงพี่โดมทำยากไหมครับ
ว่ารถมันเป็นมันจะเป็นแนวสปอร์ตส่วนมากนะ
ครับ
พอมาเจอโจทย์ของนายบอกเลยว่านอนไม่หลับไปสามวันคิดเยอะคิดเยอะครับวันนี้ก็มีจานไฟหน้า
ขาดไฟหน้า
ชิว
ชิว
อ่า แล้วก็บังโคลน
บังโคลนหน้า
อ่า แล้วก็มีชุดดุมล้อหน้าหลัง
ชุดดุมล้อหน้าหลัง
แล้วก็กาดโช้ค
กาดโช้ค
อ่า ก็จะมีจานดิสตัวนี้กว่าจะสำเร็จได้ก็ประมาณห้าวันเพราะมันต้องลงตัวมันต้องแบบใส่แล้วใช้งานได้จริง
ก็ อือฮึ
ก็เปลี่ยนให้มันยกสูงให้มันดูเหมาะสม นายบอกว่าลุยๆก็ไม่รู้ว่าจะไปลงน้ำสักครึ่งล้อหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดท่อมันเตี้ยมากก็จะน้ำอาจจะเข้า อันนี้ก็จะมีกาดหม้อน้ำอีกดวง
มีกาดหม้อน้ำแล้วก็ในเรื่องแหลกหลังนี่ผมก็บอกพี่ดมไปแล้วนะครับว่าผมเน้นท่องเที่ยวเนาะคืออยากได้แหลกหลังมาไว้ใส่ของใส่เต็นท์ใส่อะไรอย่างเงี้ยเบาะนี่ก็หุ้มให้ผมใหม่ใช่ไหมครับ
เที่ยวใช่ เบาะนี่ทำใหม่ครับ เบาะนี่เป็นของหน่อยวัดด่านทำขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะงานนี้เลย
แล้วก็จะมีการแฮนด์
การแฮนด์ทุกอย่างจะต้องใช้งานแล้วก็แข็งแรง ตัวนี้พิเศษก็จะมีไฟสปอตไลท์เป็นของโรโบปรับแสงได้น่าจะสามระดับ
อันนี้คือระดับที่หนึ่ง
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการไม่ให้เป็นสีเหลืองแล้วก็ดึงสลับก็เนี่ยขึ้นสี
ในส่วนบังโคลนเนี่ยพี่ดมก็เอาอันใหม่ยัดเข้าไปเอาบังโคลนเดิมออกไป
บางคนเดี๋ยวบอกต้อง เพราะว่ามันจะต้องลุยแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Touring นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมเอามาให้พี่อุดมนะครับลองสร้างดูนะครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยวันนี้เราก็จะเอารถกลับบ้านกันแล้วถ้าใครอยากสนใจอยากจะทำรถประมาณนี้นะครับรูปทรงประมาณนี้ก็ติดต่อพี่อุดมได้มีเบอร์ไหมครับพี่อุดม
ได้ครับผม ศูนย์แปดเก้าครับผมศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สามเก้าหก
ศูนย์แปด โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้เอาเจ้า All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ คันนี้ไปลองขับขี่บนท้องถนนแล้วก็ไปลองใช้งานจริงดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อุดมมากสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ